สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกหก ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับ ล่างอย่างเดียวครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับนี่ครับให้สองกับสามมาเข้าที่สามครับเจ็ดสามก็ถือว่าเลขเจ้านี่ครับผมเนาะ ล่างอย่างเดียวนี่แม่นมากครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เด้อ ย้ำครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นครับ ย้ำครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นเด้อ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นครับผม ขอฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับผมเนาะของดีของปู สี่สิบ ครับผมนี่ครับ พญาเล็บคุดครับเป็นไม้มงคลหายากครับผมเนาะ พกติดตัวไว้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ นี่ครับผม เป็นเมตตามหานิยมครับผมเนาะ โชคลาภเข้าทุกทางครับ นี่ครับผมถ้าบูชาไปแล้วผมก็จะนำรายชื่อไปให้ปู่สี่สิบเปิดดวงให้ด้วยครับทุกองค์ผ่านการปลุกเสกโดยปู่สี่สิบครับผมเนาะนี่ครับผม องค์ละสามร้อยเก้าสิบเก้าครับถ้าสนใจทักไลน์มาได้ครับผม เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์หน้าจอครับผมเนาะนี่ครับผม แถมคาถาแถมคาถาให้ฟังครับผม นี่ครับ พญาเล็บคุดครับผมเนาะ ขอฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเนี่ยครับผม แล้วก็ย้ำเด้อ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับผมมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นเพราะว่าเพจปลอมเยอะมากครับผมเพจปลอมเยอะมากเลย และอีกอย่างหนึ่งมีคน ไลน์มาถามโทรมาถามว่าผมน่ะได้ขายลอตเตอรี่ไหมผมไม่ได้ขายครับผมแล้วก็ผมไม่มีเพจนะครับเนาะเพราะว่าครับผม เพิ่นไปซื้อครับผมลอตเตอรี่ทั้งเพจปลอมครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆครับผม มื้อนี้ครับผมมาแล้วครับผมเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับผมเนาะ นี่ครับผม งวดที่แล้วเข้าที่สามครับ จับคู่ไม่เข้าครับผมเนาะ นี่ครับ อยากให้ดูเลขวิ่งครับผม นครปฐมก่อน เลขวิ่งนครปฐมครับนี่ครับผม เลขวิ่งนครปฐมลงไปเมื่อวานนะครับผมเนาะ งวดนี้ให้มาหนึ่งเม็ดเดียวครับ งวดนี้ให้มา หนึ่งเม็ดเดียวครับ นี่ครับผม ให้มาหนึ่งเม็ดเดียวเด้องวดนี้ แล้วสำหรับคนที่รอครับผมเนาะคนที่รอเลขวิ่งจากสงขลาครับเลขวิ่งจากสงขลาให้มาสามงวดก็เข้าทั้งสามงวดครับผมเนาะ งวดก่อนครับผมงวดก่อนคุณเห็นมากครับผมแป๊บหนึ่งก็หาให้ งวดก่อนให้มาครับ งวดก่อนให้มา แป๊บหนึ่งครับผมเนาะเยอะมากครับผม ขอเวลา เอฟ ซี ทางช่องแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ เดี๋ยวค่อยดูตัวเลขดีกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ครับผม วันที่สิบหก มีนาครับผมไม่ใช่สิบหกกุมภาครับให้เจ็ดมา เข้าที่เจ็ดบนครับแล้วก็หนึ่งมีนาครับผมให้ที่ห้ามาเข้าที่ห้าบนล่างครับ งวดที่แล้วครับให้เจ็ดมาครับผมเนาะ ให้เจ็ดมาเข้าที่เจ็ดบนล่างครับ งวดนี้รอก่อนครับผมงวดนี้รอก่อนเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องก็ถามมาหลายครับผม ผมก็ติดต่ออยู่ครับตอนนี้ก็ติดต่ออยู่แต่ว่ายังไม่ได้ครับผมเนาะ เพิ่นว่าครับผม น่าจะวันเสาร์นี้ครับผมเนาะน่าจะวันเสาร์นี้ครับผม เลขวิ่งจากสงขลา มื้อนี้ครับผมจะไม่เขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ไม่เป็นการเสียเวลาครับเลขวิ่ง มีที่มาจากเชียงใหม่ครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ ล่างอย่างเดียวครับ จากเชียงใหม่ครับ ตัวหนังสืออาจจะไม่สวยครับผมเนาะ แต่ว่าขอให้หวยถูกก็พอครับผมเนาะ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียวครับผม แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับผมดูด่วนด่วนเด้อ เป็นแค่แนวทางครับผมเนาะถ้าชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ผ่านครับ เพราะว่า ตัวเลขทุกตัวครับมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งล่างครับผม แม่นมากครับผมเนาะเลขวิ่งจากเชียงใหม่ครับ งวดนี้ได้ครับผม งวดนี้ได้สี่กับห้าครับผมงวดนี้ได้สี่กับห้าเด้อพี่น้องครับผมเนาะ งวดนี้ได้สี่กับห้าครับ มักบอกครับผมพี่น้องครับผม ชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็ตามได้ครับผมเนาะ ไม่ชอบก็ผ่านครับผมจับคู่ให้ครับผม จับคู่ให้สี่คู่เหมือนเดิมครับ สี่หกครับ ห้าหกครับ สี่แปดครับ ห้าแปดครับ สี่คู่เหมือนเดิมครับผมเนาะ นี่ครับ งวดนี้ให้มาแล้วครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับ งวดนี้ให้มา สี่กับห้าครับสี่กับห้า วันนี้ให้มาวิ่งล่างสี่กับห้า ไม่ปักหลักครับผมเนาะไม่ปักหลักสามารถมาได้ทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบครับล่างอย่างเดียวครับ ย้ำครับ ล่าง อย่างเดียว ถ้าขึ้นบนครับถือว่าผิดครับผมเนาะเพิ่นว่าครับผมถ้าขึ้นบนถือว่าผิด งวดนี้วันที่หนึ่งครับ หนึ่งทับสี่ ทับหก หกครับ นี่ครับผมเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าที่สามครับก็ถือว่า แม่นมากครับผมเนาะเลขวิ่ง ล่างอย่างเดียวจากเชียงใหม่ครับ งวดนี้ได้แล้วเด้องวดนี้นะแคปหน้าจอครับผมเนาะแคปหน้าจอเอาครับ นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับผม เลขวิ่งจากนครปฐมย้ำให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดติดตามเด้อพี่น้องครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับผมนี่ครับถ้าใครสนใจบูชาครับผมเนาะพญาเล็บคุดครับนี่ครับ ผมก็จะนำรายชื่อไปให้ปู่สี่สิบเปิดดวงให้ด้วยครับ ทุกองค์ผ่านการปลุกเสกโดยปู่สี่สิบครับถ้าบูชาไปแล้วท่องคาถาตามนี้แล้วก็อธิษฐานเอาครับองค์ละสามร้อยเก้าสิบเก้าครับเป็นของดีของปู่สี่สิบครับผมเนาะ มาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผม นี่ครับ เอาครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางครับผมแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนครับผมเนาะ ร่ำรวยเงินทองครับผมสำหรับคนที่รอแป๊บนึงแป๊บนึงครับผมอย่าเพิ่งจบเนาะแป๊บนึง สำหรับอันนี้ก็เลขวิ่งจากลูกสาวปู่สามแปดแม่นยำมากครับเนาะสองตัวมาตัวครับ ไม่ปักหลักบนล่างเด้ออันนี้หนึ่งกับศูนย์ มี เอฟ ซี ทางช่องถามมามากครับผมเนาะของเลขอะไรนะ ของเลข แป๊บหนึ่งแม่ขอนแก่นครับผมแม่ขอนแก่นแป๊บหนึ่ง นี่ครับ แม่ขอนแก่นครับผมงวดที่แล้วครับผมเนาะเพิ่นให้มากครับผมเพิ่นว่าหนึ่งกับเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับเพิ่นจับคู่ให้ หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเก้าเพราะว่าเน้นที่หนึ่งครับผมเนาะมันมาเจ็ดครับผมแล้วก็เจ็ดสามสามเจ็ด เข้าบนล่างครับผมเนาะแฟนคลับทางช่องถามมาหลายมาครับผม เดี๋ยวงวดนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวผมตามต่อให้ เอฟ ซี ทางช่องเด้อ ใจเย็นๆนะครับผม เอาประมาณนี้ครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี่ครับผมสุดท้ายจริงๆครับผมขอให้ เอฟ ซี ทางช่อง ที่เบิ้งคลิปนี้ครับผมนำไปพิจารณาเบิ้ง ถ้าชอบถ้ามัก ก็กดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กับเจ้าเข้ามาสวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผม